ห้าคำพูดที่พ่อแม่ควรพูดกับลูกเพื่อให้ลูกมีความมั่นใจแบบอ่อนโยนและมีรากฐานในตัวเอง พ่อแม่ทุกคนนะครับอยากให้ลูกมีความมั่นใจมีความอ่อนโยน แต่รู้ไหมครับว่ามันเริ่มง่ายๆ จากแค่คำพูดที่พ่อแม่พูดกับลูกนี่แหละ ข้อที่หนึ่งนะครับพ่อแม่ภูมิใจในตัวหนูมากๆนะลูก แม้ว่าลูกนะครับจะทำอะไรเพียงแค่เล็กๆน้อยๆนะครับเช่นสามารถวิ่งได้อย่างมั่นใจในสถานที่ใหม่ๆที่เขาไปมาเนี่ย แค่นี้เราก็สามารถชมเขาได้แล้วนะครับ เพื่อให้เขาเนี่ยมีความมั่นใจต่อขึ้นไปอีก ข้อที่สองนะครับหนูทำได้เพื่อให้เขานะครับรู้สึกว่าเขาเนี่ยสามารถทำเรื่องราวต่างๆเนี่ยได้จริง เช่นสมมติว่าลูกเนี่ยกำลังจะปีนอะไรบางอย่างนะครับในสวนสาธารณะที่มันแบบอาจจะยากขึ้นหน่อยท้าทายขึ้นหน่อย เราสนับสนุนกับเขาไปเลยว่า หนูทำได้นะลูกนะครับเพื่อให้เขาเนี่ยมีความมั่นใจและทำได้จริง ข้อที่สามนะครับหนูสำคัญสำหรับพ่อแม่มาก อันนี้นะครับเพื่อให้เห็นนะครับว่าลูกเนี่ยเป็นคนสำคัญต่อคนรอบข้าง เขาจะมีความสุขมากถ้าเขารู้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนสำคัญต่อคนรอบข้างของเขาเนี่ยมากเพียงไร ข้อที่สี่นะครับพ่อฟังที่หนูพูดอยู่นะลูก อันนี้นะครับสำคัญนะ เพราะว่าสุดท้ายนะครับลูกเนี่ยจะได้รู้นะครับว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีค่า ความคิดเห็นของเขาเนี่ยไม่ใช่คำพูดที่ว่างเปล่า แต่เป็นสิ่งที่มีคนเนี่ยพร้อมจะรับฟังเสมอครับ ข้อที่ห้านะครับเมื่อลูกทำผิดนะ บอกลูกว่าไม่เป็นไรลองใหม่ได้ เพื่อให้เขาเห็นนะครับว่าความผิดพลาดไม่ใช่เรื่องเลวร้ายหรือเรื่องร้ายแรง แต่เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ สุดท้ายนะครับ เด็กเนี่ยจะจำคำพูดของเราไปทั้งชีวิต ถ้าอยากให้เขาเติบโตมาเป็นคนที่มีความอ่อนโยน มีความมั่นใจ เริ่มที่คำพูดของพ่อแม่ในวันนี้ได้เลยครับ